Shawty got them apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the
สวัสดีครับผม วันนี้ก็จากที่ห่างหายไปนานนะ มีอะไรเปลี่ยนมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำคลิปโหผมจะแลกท่อใบนี้ครับ ในกลุ่มนะครับ ไม่ใช่มาลองดิ มาขับฟังเสียงครั้งสุดท้ายของท่อใบนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งก็เรียกมากล้องผมเพิ่งได้มานะครับ แล้วเพิ่งต่อไมค์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เคยต่อไมค์กับกล้อง GoPro เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย โอเค ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
A few moments later.
โอ้ยนี่นะ อันนี้ก็เป็นเสียงตอนเช้านะครับ เพิ่งสตาร์ทครั้งแรกของเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงครับ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงท่อใบนี้กับท่อใบใหม่มาดูว่าตัวไหน แต่ว่าตัวนั้นเป็นปลายยาวอาคาปลายยาวนะ อันนี้เป็น Softie ปลายสั้น อันนี้มันก็เสียงเพราะอยู่ไม่ใช่มันไม่เพราะนะ แต่ว่ามันลั่นเกินไปอ่ะ มันใส่สองสูบมันลั่นเกินไปอ่ะ เขานิยมใส่สี่สูบกันนะ ไม่งั้นก็เขาเรียกว่าทำแคสใส่ตัวประมาณเนี้ย ตัวประมาณของตัวเนี่ย แต่ของผมมันเดินโล่งมาเลยนะ มันก็เลยลั่นนิดนึง โอเค เดี๋ยวจะไปบิ๊กซีนะครับ ไปหาซื้ออุปกรณ์มาถอด แล้วก็เอาไปส่งเขา รู้แต่ว่าท่อใบนี้เขาเรียกกันนะ ตอนเราผ่อนลงอย่างเงี้ย ตอนรอบต่ำๆเนี่ย คือแบบมันท่อแบบระเบิดอะระเบิดออกอะโคตรแรงเลยเว้ย เออจริงระเบิดโคตรแรงเลย ดูนะ เสียงอะคือแบบแรงจัดอะไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมไหมนะครับ โคตรลั่นนะครับ คือแบบ เขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมทำคลิปด้วย ก็คือตอนที่ผมหายไปนานๆรถผมเนี่ยชาร์ปละลายนะครับ คือ ไปหมดเลยพวกแคมพวกลูก แต่คร่าวๆนี่หลักสี่ห้าหมื่นได้อะ อันนี้ก็เป็นมอสารคามนะครับ เพิ่งมาถ่ายในมอเหมือนกันไม่เคยถ่ายเลยอันนี้ลองไมค์ ตัวใหม่นะเพราะว่าไอ้กล้อง GoPro อี เอช ตัวนี้อ่ะมันแบบ ผมซื้อมามันแล้วมันไม่มีรูใส่พวกไมค์แยกอะครับ ผมก็เลยเอาไปส่งให้ร้านทำ มา โอเคครับตอนนี้เราก็ เดี๋ยวซื้อตัวนี้มาละ นี่นะ เราก็จะมาถอดตัวหกเหลี่ยมกับตัวนี้ออกนะ เราก็จะเอาท่อใบนี้ออก ปึ๊บ โอเค ผมถอดไปแล้วแหละ แต่ว่าลืมอัดคลิปก็เลย เข้าใส่ใหม่ โอเคปึ๊บ ปึ๊บนี่นะอุ้ยโหโดนกล้อง เป็นน็อตตัวนี้น็อตตัวนี้แล้วก็ ผมแหวดลองไว้นะ หลายตัวเลย กลัวมันหลุดออก โอ้โห เช็ค ประมาณนี้นะครับ เพิ่งขี่มานะร้อน เดี๋ยวผมเอา ผ้าก่อน แล้วก็ จะทำการ
A few moments later.
ยังไง ดอกไหม ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลอง วิ่งให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ผมลองใส่แล้วแหละ ลองลองลองวิ่งแล้วแหละ โอเคนะ เส้นนี้ก็ไม่ค่อยมีบ้านคนแหละ มีแต่ป่า เกรงใจคนอื่นเขานะท่อแล้ว แต่ว่ามันไม่ดังมากหรอก พอดีฟังอ่ะ ผมคิดว่าเอ้ยสิบหกนิ้วมันต้องดังแหละ แต่อันนี้ดูเหมือนมันใบใหญ่ด้วยไง พอฟังเลย เอาไปยัดใจแก้วใหม่ให้มันเสียงมันแน่นๆนะ ผมลองขับแล้วแหละ ลองขับแล้ว มันก็ รอบมันก็พอดีอยู่ แต่เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูไง ว่ามันเป็นยังไง รถมา รถจะชนเรา โอเค ป่ะ เดี๋ยวลองลองกัน เดี๋ยวนะดู เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดู ดูดิ ไฟสั่น ป่ะ ดูนะ ดูดิ โคตรเวอร์อะเปิดที่แบบ โอ้เวอร์อะ รอบรอบ รอบก็ดีนะดู เสียงตดก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็คือลมมันออกนี่แหละปัญหามันแล้วก็ยายแก้วก็น่าจะหมดนะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปส่งซ่อม แต่ถ้าโดยรวมให้ผมบอกนะก็คือ ก็คิดว่ามัน น่าจะ ขาดทุนนะ เพราะว่าคาร์บอนมันก็เขาเรียกไง มันก็เหลืองแล้วอะเหมือนเหมือนกับใช้งานมาเยอะแล้วพอแบบผมไปถามเขาอะเขาก็เหมือนแบบ เขาจะเหมือนแบบเขาปัดน่ะพูดง่ายๆเพราะว่าเขาก็ได้ของแล้ว แต่ผมแบบไม่ใช่คนจู้จี้จุกจิกไงเพื่อนๆ ก็คือ โอเค ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ได้เสียหายมากเราก็แบบ เออก็แบบ เอาไปเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เอาไปซ่อมเองนะ แต่ตอนนี้ผมขับนะ ตอนแบบ ผมว่ารอบรอบมัน เกือบแบบ รอบมันถามว่าลึกไหมก็ลึกอยู่นะ แต่ไม่ได้ลึกเท่าพวกสิบแปดนิ้วอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามันก็สั้นกว่าเนาะธรรมดา อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ แต่ว่ารอบมาเร็วกว่า รอบต้นเนี่ยรอบต้นต้นกลางๆเปิดคือแบบ เบือขึ้นมาเลยอ่ะ อันนี้อาจจะต่างกับรถเพื่อนๆนะ อาสามผมมันแปลงใส่ล้อโตไง ล้อแบบ ขยายล้ออะขยายแม็กอะร้อยแปดสิบข้างหน้าร้อยยี่สิบอะมันอาจจะ ช่วงต้นอาจจะช้ากว่าก็ได้นะ ช้ากว่าแหละมันมันแปลงมาล้อมันใหญ่มันหนักไง องศาการเลี้ยวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวมาดูรอบกันว่ามัน ก็ เขาเรียกไง ให้เพื่อนๆดูเอาว่ามันขึ้นเร็วขึ้นช้านะสำหรับคนที่ขับ อา สาม กำลังมองหาท่อประมาณทรงแบบนี้อยู่เสียงแบบนี้อยู่นะ โอเค แล้วนะ เริ่มแล้วนะ ไปครับดูนะดูนะดูรอบก่อนนะ แบบ ยังไม่ได้หมอบเลยซ้ำมั้ง ขึ้นร้อยหกไปแล้วอ่ะขึ้นร้อยหกร้อยเจ็ดแล้วอ่ะ คือสุดอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหน้าไมค์หรือเปล่านะ แต่ที่ผมซัดมาเมื่อกี้นี้ร้อยร้อยหกมั้งร้อยหกสิบกว่า โอเคเดี๋ยว แรงจัดอ่ะ ไม่กล้าขับเลย หัวสั่นเลย อ่ะ ตบท้ายตบท้ายปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ เดี๋ยวจะเบื่อครับประมาณนี้แหละ รอบมันก็ไม่ได้ต่างอะไรเยอะหรอกแต่ถ้า ต่างกับพวกปลายสั้นนะคิดว่าเดี๋ยวรถมา หล่อไหมว่ามาหล่อไหม ชี่ยังหล่อ ชมรถตัวเอง <laughs> นี่ มาดูเลย เป็นไง เสียงประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงไกลๆ ถามว่าเบาไหมผมเบาเบาเบากว่าช็อตตี้เยอะเลยแหละ ไปบิดให้ดูนะ ดูดิสายสั่น เอาไปเอาอัดยายยายแก้วใหม่เสียงน่าจะแน่นกว่านี้ น่าจะขับดีกว่านี้อยู่ ประมาณนี้แหละครับ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วก็ใครอยากให้ทำ ใส่ท่อใบไหนก็ เม้นใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ถ้ามีงบก็จะทำให้นะ ใบต่อไปจะเป็นไดโบโลนะครับ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนได้มือสองมาเหมือนกัน แต่ได้ถูกกว่าใบนี้นะ คุ้มแหละพูดง่าย โอเคครับ